สวัสดีคุณผู้ชมนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับแหล่งเรียนรู้ทางด้านไอที ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการลบบัญชีนะครับ Gmail ออกจากมือถือของเรานะครับ ออกจากระบบมือถือของเรานะครับ ในระบบ Android นะครับ สามารถทำได้ทุกรุ่นแล้วก็ยี่ห้อเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่การตั้งค่าก่อนครับ เป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาครับ หาคำว่าบัญชีและการซิงค์นะครับ หรือยี่ห้ออื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ Oppo แบบผมนะครับ อาจจะอยู่คาวบัญชีนะครับคาวและบัญชี หรืออาจจะเป็นบัญชีเฉยๆก็ได้นะครับ จะไม่มีการซิงค์นะครับ ลองหาดีๆครับ หาคำว่าบัญชีของฉัน หรือมีคำว่าบัญชีนั่นแหละครับ คืออันเดียวกันนะครับ แต่ของผมเป็นบัญชีและการซิงค์นะครับ ให้คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาตรงหน้านี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นแอปต่างๆนะครับ ที่เราเคยซิงค์นะครับ หรือซิงค์ข้อมูลอยู่อัตโนมัตินะครับ ในที่นี้นะครับ ถ้าเราจะไปลบบัญชีนะครับ Gmail ออกจากเครื่องนะครับ ให้เราไปที่ Google ครับ พอเราเข้ามาที่ Google นะครับ เราจะเจอบัญชีผู้ใช้นะครับ ของผมนะครับ มีทั้งหมด ห้า บัญชีนะครับ ณ ขณะนี้ และคราวนี้ผมต้องการเอาบัญชีหรือ Gmail อันที่ผมไม่ได้ใช้งานออกจากเครื่องนี้นะครับ หรือบัญชีไหนก็แล้วแต่ที่คุณผู้ชมอยากจะนำออกนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไป อ่า พอคุณผู้ชมคลิกเข้ามา มาดูด้านล่างครับ เขาจะมีการซิงค์เดี๋ยวนี้ก็คือการเชื่อมนะครับ ไปซิงค์กับแอปต่างๆนะครับ หรือซิงค์กับ Google นะครับ แต่เราจะมาลบใช่ไหมครับ ก็กดลบตรงนี้ครับ แล้วก็กดลบออก อ่า เห็นไหมครับ บัญชีนะครับ ของผมจาก ห้า เหลือ สี่ แล้วนะครับ เนี่ยแหละครับ คือการลบบัญชีอีเมลออกจากมือถือของเรานะครับ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่จะลบบัญชีอีเมลออกจากมือถือนะครับ ผมก็เอาขั้นตอนแบบนี้นะครับ ไปใช้งานกันได้นะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ทราบนะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้งานได้ รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมท่านไหนเห็นว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ที่ผมนำมาฝากนะครับผมทุกอาทิตย์นะครับผม แล้วก็ทุกวันนะครับ ถ้าวันไหนนะครับ มีเทคนิคอะไรใหม่ๆ ผมก็จะอัพลงให้เลยนะครับผม หรือคุณผู้ชมท่านไหนอยากให้ผมสอนอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ โอเคครับผม ส่วนคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ